สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Smiley Fortune นะคะ ช่องนี้นะคะก็เกี่ยวกับศาสตร์ของไพ่ทาโร่นะคะ ยิปซี และโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันนี้ก็เราจะมาพูดคุยกันถึงพลังงานเดือนเมษายนนะคะ ปี 2025 นะคะ ก็ผ่านเข้าเดือนเมษายนกันมาได้ 1 สัปดาห์แล้วนะคะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง ดูเหมือนว่าจะมีเหตุการณ์ใหญ่ๆเกิดขึ้นนะคะ มากมายเลยที่ไทยก็มีแผ่นดินไหว ทางยุโรป ทางอเมริกาก็มีการประท้วงนะคะ มีทอร์นาโดนะคะ มีภูเขาไฟเคลื่อนที่นะคะ ที่เกาะอะไรสักอย่างในประเทศญี่ปุ่น ก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นมากนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงเปลี่ยนพลังงาน เป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายพลังงาน แล้วก็เป็น รีบอร์นนะคะ เป็นพลังงานแห่งการเหมือนแบบเกิดใหม่ ล้างล้มกระดานล้างใหม่ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนเตรียมตัวนะคะ แล้วก็เหมือนคอยอัปเดตนะคะ ข่าวสารต่างๆ อย่างมีสติ แล้วก็ถ้ามันมีอะไรที่น่าสนใจเนี่ย ก็จะมาโพสต์ หรือว่าจะมาทำคลิปให้นะคะ แต่ว่าอยากจะบอกว่าเดือนเมษายนเนี่ย ก็มันอาจจะมีการเหมือนเบาลงนะคะ ในช่วงกลางถึงปลายเดือนนะคะ อาจจะมีความสมดุลขึ้นนะคะ เพราะว่าจากพลังงานของราศีเมษเนี่ย มันกำลังจะเข้าสู่ลิบรานะคะ เป็นพลังงานแห่งความสมดุล เป็นพลังงานแห่งความแบบเรียบร้อยมากขึ้นนะคะ จะไม่รุนแรงเหมือนช่วงที่เป็นธาตุไฟนะคะ ก็เดี๋ยวมาฟังกันเลยเนาะ ก็เดือนนี้นะคะ ก็จะมีการผสมผสานระหว่างจุดเริ่มต้นเป็น Aries นะคะ หรือราศีเมษที่บอกไปนะคะ แล้วก็ความสมดุลนะคะของ Libra หรือราศีตุลนะคะ รวมถึงความมั่นคงของธาตุดินหรือ Taurus เดี๋ยวเรามาดูดาวที่สำคัญกันนะคะ เริ่มที่ดวงอาทิตย์ก่อน อาทิตย์นะคะ ในเดือนเมษายนนี้ดวงอาทิตย์เริ่มต้นในราศีเมษเนาะ ก็จะมีพลังความกระตือรือร้น ความกล้าหาญ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ ก็เหมาะที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เหมาะที่จะแสดงความเป็นผู้นำ เหมาะที่จะลงมือทำในสิ่งต่างๆที่เราต้องการนะคะ แล้วในพอวันที่มุมที่น่าสนใจมีวันที่ 12 เมษายนนะคะ เพราะว่าดวงอาทิตย์เนี่ย conjunction กับไครอนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่เราเป็นปมในใจนะคะ เรื่องที่มันเคยความเจ็บปวดที่เราถูกซ่อนไว้นะคะ เรื่องเก่าๆ คดีเก่าๆนะคะ มันจะถูกนำมาสู่แบบเปิดเผยนะคะ จะถูกนำมาสู่แสงสว่างนะคะ จะเป็นโอกาสที่เราจะได้แบบเยียวยาแล้วก็ยอมรับในความทุกข์ใจนั้นนะคะ แล้วก็ก้าวข้ามผ่านมันไปได้นะคะ ใครที่อยากจะทำงานด้านพลังงานนะคะ work กับตัวเองในเรื่องปมในใจ เนาะวันที่ 12 ก็เหมาะมากเลยนะคะ แล้วก็วันที่ 19 นะคะ ก็จะเป็นดวงอาทิตย์ก็จะเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะ 19 ก็เป็นเลขของ Healer นะคะ ทีนี้พลังงานจากไฟก็จะเปลี่ยนไปสู่ดินแห่งความมั่นคง ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการสร้างความมั่นคง ความสะดวกสบาย เพลิดเพลินกับอะไรที่มันเป็นความสวยความงามนะคะ มันหมายความถึงพวก asset นะคะ ที่ดินบ้านที่อยู่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ครึ่งเดือนหลังเนี่ยเหมาะในการตกตะกอนเรื่องความมั่นคงของชีวิตนะคะ การแบบเลือกบ้าน ย้ายบ้านนะคะ หรือว่าคิดในวางแผนชีวิตในระยะยาวนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีความเหมือนแบบ อ่อนโยนมากขึ้นนะคะ ในปลายเดือนจะเริ่มแบบนิ่งสงบคนจะมีสติมากขึ้นนะคะ ก่อนถึงวันที่ 19 เนี่ยเราก็อาจจะได้ยินข่าวคนทะเลาะนะคะ ตบตีกัน ยิงกัน หรืออะไรที่มันเป็นธาตุไฟหรือว่าความเป็น evil ของคนนะคะ เราก็อาจจะได้ข่าวในเรื่องนี้เยอะก็พยายามมีสติในการเสพข่าวกันด้วยเนาะ มาดูดาวจันทร์กันบ้างนะคะ ดวงจันทร์ก็คือเดือนเมษายนนี้ดวงจันทร์เคลื่อนที่ครบทุกราศีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกราศีได้รับผลกระทบเหมือนกันหมดนะคะ ที่น่าสนใจก็จะมี 2 ช่วงนะคะ จะมีวันสงกรานต์เลย ฟูลมูนก็อยู่ในลิบรานะคะ เหมาะที่จะ balance อารมณ์ความรู้สึกนะคะ ใครที่นั่งสมาธิเนี่ยก็สามารถถามตัวเองในสมาธิได้เนาะว่าเรามีการ balance ในด้าน physical นะคะ ชีวิตของเรานะคะ emotional อารมณ์ของเรา spiritual นะคะ หรือว่าแบบ sense อย่างรู้ของเราเนี่ยมีการ balance หรือยังนะคะ ถ้ายังมีคำแนะนำอะไรไหมนะคะ ก็เป็นช่วงที่ดีที่จะปรับสมดุลในชีวิตนะคะ จัดตารางงานใหม่ วางแผนงานใหม่ วางแผนการใช้ชีวิตการ routine ต่างๆ ใครที่มีเอกสารทำงานหรือว่าจะฟ้องหรือว่ามีอะไรที่ต้องจัดการเกี่ยวกับตัวบทกฎหมายหรือว่าพวกเอกสารราชการอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่ดีที่จะทำได้ ใครที่เหมือนมีความสัมพันธ์อยู่ในความสัมพันธ์ที่เราโดนเบียดเบียนนะคะ หรือว่ามีความทุกข์นะคะ รู้สึกว่าตัวเองให้มากกว่ารับ รู้สึกว่าทำไมเราเป็นฝ่ายให้ฝ่ายเดียวนะคะ เขารับอย่างเดียวเลยอะไรแบบนี้ก็เป็นช่วงที่ดีที่จะฝึก พัฒนานะคะ แล้วก็ตกตะกอนนะคะ ว่าใครควรให้นะคะ เป็นเดือนแห่งการมีชีวิตที่สมดุลนะคะ ทั้งภายนอกภายในนะคะ มันจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเหมือนที่พลังงานโลกพยายามให้เราแบบสร้างสมดุลนะคะ ผ่านการสื่อสารการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ส่วนวันที่ 27 เมษายนนะคะ เราก็จะมี New Moon in Taurus หรือว่าราศีพฤษภ ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของความมั่นคงทางการเงิน ความสะดวกสบาย แล้วก็คุณค่าในชีวิตนะคะ ก็เป็นเวลาที่ดีในการตั้งเป้าหมายใหม่นะคะ เกี่ยวกับสิ่งที่เราเหมือนให้คุณค่าในชีวิตนะคะ ว่าจริงๆแล้วชีวิตเราเนี่ยมันต้องการอะไรนะคะ อะไรคือ priority ของเรานะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดของเรา ต่อไปนะคะ ดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยจะเริ่มกลับมาเดินหน้านะคะ ก็คือตั้งแต่วันที่ 7 เมษายนนะคะ ก็คือวันนี้ที่ดิฉันอัดคลิปอยู่นะคะ แต่ว่าที่ไทยก็คือน่าจะเป็นตอนกลางคืนแหละนะคะ กำลังจะเข้าวันที่ 8 เพราะฉะนั้นเนี่ยการสื่อสารหลังวันนี้ก็จะดีนะคะ ติดต่อสื่อสารอะไรก็จะคล่องตัว การเดินทางก็จะไม่ค่อยมีปัญหาและ ให้โฟกัสที่ความสุขของตัวเองนะคะ แล้วก็อะไรที่อยากทำนะคะ ก็ทำได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะพลังงานเนี่ยมันจะเอื้อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะ คนก็จะเริ่มแบบอยากสื่อสารกันมากขึ้นนะคะ จะมีการแบบความตื่นตัวในการเหมือนแบบอยากพูดคุยกับคนที่เรารักมากขึ้นนะคะ คนจะเริ่มเหมือนแบบว่าเห็นคุณค่าในกันและกันมากขึ้นนะคะ วันที่น่าสนใจก็คือวันที่ 16 ดาวพุธเข้าสู่ราศีเมษนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่การสื่อสารเนี่ยมีความเด็ดขาดตรงไปตรงมานะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ดีในการสื่อสารความต้องการของเราออกไปนะคะ แล้วก็เหมือนแบบว่าให้มีความเป็นผู้นำมากขึ้นนะคะ ส่วนก่อนวันที่ 16 นะคะ ดาวพุธอยู่ในไพซีสนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่เหมาะกับการสื่อสารแบบเข้าอกเข้าใจนะคะ แล้วก็ใจดีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ ถ้าระหว่างวันนี้ไปจนถึง 16 ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หลัง 16 ก็คือเหมาะกับการสื่อสารแบบตรงไปตรงมาเป็นผู้นำ ถัดไปเราไปดูวีนัสกันบ้างนะคะ ดาวศุกร์ ดาวศุกร์อยู่ในไพซีสนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจนถึงวันที่ 30 นะคะ ถึงจะเข้าราศีเมษ ก็เดือนนี้ก็จะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนอ่อนโยนนะคะ จะเป็นเดือนที่ความรักเนี่ยค่อนมีพลังงานที่ค่อนข้างจะมีความโรแมนติกสูงนะคะ คนที่แบบมีคู่นะคะ ก็จะเหมือนรักกันนะคะ พยายามแบบเหมือนให้ความรักกันและกันนะคะ แล้วก็เหมาะกับการเป็นเดือนที่เหมาะกับการทำในสิ่งที่รักสิ่งที่มีความสวยงามนะคะ ส่วนใครที่โสดนะคะ ก็เป็นเดือนที่เหมาะที่จะมีความสัมพันธ์ที่แบบว่าหาคู่นะคะ คู่เดท มีความรักโรแมนติกอะไรแบบนี้นะคะ แต่ก็ต้องระวังการมองความรักในอุดมคติจนเกินไปนะคะ คนโสดก็อาจจะมีความรู้สึกว่าทำไมเราค่อนข้าง emotional นะคะ มีความอ่อนไหว มากในเดือนนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเริ่มหาแบบอยากเริ่มมีแฟน อยากเริ่มหาความสัมพันธ์ที่มีความโรแมนติกแล้วก็ลึกซึ้งมากขึ้น วันที่น่าสนใจนะคะ มีวันที่ 3 เมษายน แล้วก็วันที่ 20 เมษายนนะคะ เพราะว่าเป็น วีนัสนะคะ conjunction กับ Node เนาะ ก็คือจะเหมาะที่จะตกตะกอนในเรื่องการทำงานที่เรารักนะคะ หรือใครที่วางแผนว่าแบบอยากจะทำอะไรที่เราแบบอยากทำมานานแล้วไม่ได้ทำสักที ก็ 2 วันนี้ก็จะเหมาะที่จะเริ่มนะคะ วันที่ 25 กับวันที่ 7 นะคะ ก็วีนัส conjunction กับ Saturn นะคะ ก็เป็นช่วงที่ดีที่จะได้ตกตะกอนในเรื่องของ ปัญหาในเรื่องของปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่มันมีมาอย่างยาวนานนะคะ อะไรเหมือนเรื่องที่เราทะเลาะกันบ่อยๆนะคะ ก็เป็นโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจกันนะคะ ก็จะแบบเข้าใจกันได้ดีมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะวันที่ 1 ถึงวันที่ 13 เมษายนนะคะ ก็เป็นช่วงที่ Venus Retrograde หรือว่าถอยหลังนะคะ ก็เป็นช่วงที่ดีที่คนโสดนะคะ ก็จะได้ทบทวนของ บทเรียนในเรื่องความรักนะคะ แล้วก็คนที่มีคู่ก็ เป็นช่วงที่ดีที่จะได้ทบทวนคุณค่าของความสัมพันธ์นะคะ พอหลังวันที่ 13 เนี่ยมันก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะ แล้วก็จะราบรื่นมากขึ้นนะคะ การที่ดาวศุกร์มีมุมกับดาวเสาร์2ครั้งอะค่ะ วันที่ 7 แล้วก็วันที่ 25 เนี่ย มันจะช่วยให้เราเหมือนได้สร้างความมั่นคงในความสัมพันธ์นะคะ เหมือนเขามีมา2จังหวะให้เราได้แบบได้ทบทวน แล้วก็พอวีนัสเข้าไปใน Aries ปลายเดือนเมษายน ก็จะเป็นช่วงที่ความรักความสัมพันธ์ก็จะมีความตื่นเต้นหวือหวากระตือรือร้น แล้วก็ตรงไปตรงมามากขึ้นนะคะ ช่วงที่เหมือนเหมาะที่จะแสดงความรู้สึกนะคะ สารภาพรัก หรือว่าแบบมีเหมาะกับการแบบไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆกับคนที่เรารักค่ะ ต่อไปนะคะไปดู Mars หรือว่าดาวอังคารกันนะคะ ดาวอังคารเนี่ยก็ที่ Cancer นะคะ แล้วก็เข้าสู่ Leo ในวันที่ 18 เมษายน จะเป็นช่วงที่ค่อนข้าง ช่วงก่อนวันที่ 18 เนี่ยก็จะเหมาะที่จะ ทำสมาธินะคะ หาความสุขในตัวเองอะไรแบบนี้นะคะ ในช่วงวันที่ 1 18 เนี่ยก็เหมาะที่จะเหมือน ได้ค้นหาตัวเอง หรือว่าบางคนจะไปเวิร์กช็อป จะไป ตกตะกอนชีวิตนะคะ 1 ถึง 18 เนี่ยก็จะเหมาะ มากเลยนะคะ ที่จะเหมือนแบบว่าได้ทบทวนว่าอะไรคือสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราต้องการจริงๆ พอหลังวันที่ 18 เนาะก็ มาร์สก็จะเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะ ก็จะเป็นธาตุไฟ แล้วดาวอังคารเนี่ยก็เป็นธาตุไฟอยู่แล้วนะคะ มันก็จะ double ไปเลยนะคะ ช่วงปลายเดือนเนี่ยพลังงานมันค่อนข้างส่งไปทางธาตุไฟเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นนะคะ เราจะอยากแบบ action ฉับไวนะคะ อยากจะแสดงออก อยากจะแสดงความคิดเห็น อยากจะพูดสิ่งที่เราคิดออกไปนะคะ ก็จะเหมาะในการที่เราจะได้แสดงพรสวรรค์นะคะ ความสามารถพิเศษต่างๆออกไปนะคะ หรือว่าแบบแสดงผลงาน นะคะ ยื่นพอร์ต สมัครงานอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเหมาะ ตั้งแต่วันที่ 18 เป็นต้นไปนะคะ แล้วก็ วันที่ 19 นะคะ ก็จะเป็นวันดี เพราะว่าดาวอังคารมี trine กับเนปจูนนะคะ ก็จะทำให้พลังงานของเราเนี่ยถูกใช้ไปในทางที่สร้างสรรค์แล้วก็แรงบันดาลใจนะคะ ไปเวิร์กช็อปเกี่ยวกับจิตวิทยาต่างๆนะคะ หรือว่าไปโชว์ผลงานนะคะ ลงโซเชียลมีเดีย สินค้าของเรา product ของเรา service ของเราที่สามารถให้ประโยชน์ให้แรงบันดาลใจคนอื่นได้นะคะ หรือว่า เหมาะกับการทำงานช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ไปเป็นอาสาสมัครอะไรอย่างนี้ก็ได้ ต่อไปนะคะ จูปิเตอร์นะคะ จูปิเตอร์ก็ เดินหน้าตลอดทั้งเดือนนะคะ อยู่ในเจมินายนะคะ ก็จะเป็นเดือนแห่งการเรียนรู้นะคะ การเติบโตนะคะ การสร้างเครือข่ายนะคะ ก็มันก็จะพลังงานก็จะส่งเสริมการเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงนะคะ โดยเฉพาะในด้านความคิดนะคะ แล้วก็จะมีโอกาสในด้านการศึกษาการสื่อสารนะคะ ใครจะสมัครเรียน ใครที่อยากจะลงคลาสอะไรเดือนนี้ก็เหมาะนะคะ พลังงานไม่ได้ติดขัดอะไร ก็ใครที่อยากจะใช้พลังงานของดาวพฤหัสให้เป็นประโยชน์นะคะ ก็ หาองค์ความรู้นะคะ ทำอะไรที่เหมือนตอบโจทย์ความสุขตัวเองนะคะ ทำอะไรที่เหมือนทำให้ตัวเองแบบ happy นะคะ รักตัวเองนะคะ เอาตัวเองไปแบบสปา ไปนวด ไป อะไรก็ตามที่ทำให้เรา enjoy happy นะคะ แล้วก็พลังงานของดาวพฤหัสเนี่ยก็ส่งเสริมในเรื่องการท่องเที่ยวนะคะ ใครที่วางแผนการเดินทางการศึกษาการขยายธุรกิจอะไรแบบนี้ก็เดือนนี้ก็เหมาะสมเหมือนกัน เพราะว่าพลังงานมันส่งเสริมความสำเร็จในด้านนี้นะคะ ต่อไปดาวเสาร์ ดาวเสาร์ก็เคลื่อนที่ตรงตลอดเดือนเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะเป็นพลังงานของความรับผิดชอบ แล้วก็ระบบระเบียบวินัยอะไรแบบนี้นะคะ ดูมุมที่สำคัญก่อนนะคะ มุมที่สำคัญก็จะมีวันที่ 4 กับวันที่ 14 ที่น่าสนใจมีวันที่ 14 นะคะ ดาวเสาร์ conjunction กับ node นะคะ ก็ เป็นวันที่คนที่เหมือน ใส่ใจแต่เรื่องเงินนะคะ ไม่ใส่ใจความสุขตัวเองเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเดือนนี้มันเสียเงินง่ายนะคะ แล้วก็หาเงินได้ยากนะคะ จะมีความเครียดสะสมนะคะ ในเรื่องของ ทรัพย์สินอะไรอย่างนี้ต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกลับมาทบทวนตัวเองนะคะ ว่าถ้าสมมติว่าในช่วงนั้นคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ว่าทำไมกลางเดือนฉันมีเรื่องเสียเงินอีกแล้ว มีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามานะคะ ให้ลองกลับมาทบทวนดูว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันตอบโจทย์ความสุขตัวเองไหมนะคะ หรือว่า มันเป็นช่วงเวลาของการต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว แต่เรายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงสักที ลองทบทวนดูนะคะ เพราะว่า พอดาวเสาร์ที่มันมี conjunction กับ node เนี่ย มันก็เป็นช่วงเวลาที่เราเหมาะกับการพิจารณาเส้นทางชีวิตของเรานะคะ ในระยะแบบระยะยาว วางแผนระยะยาว การสร้างโครงสร้างที่มั่นคง การตั้งใจทำงานหนักเพื่อบรรลุเป้าหมาย ต่อไปยูเรนัสนะคะ อยู่ในพฤษภนะคะ ก็เดินหน้าตลอดเดือนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยพฤษภเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรนะคะ ยูเรนัสเนี่ยเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ เรื่องใหญ่ในชีวิตนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีพลังงานแบบค่อนข้างเกิดใน major ที่มันใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยูเรนัสอยู่ในพฤษภหมายความว่าอะไรนะคะ หมายความว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเรื่องของชีวิตทรัพย์สินนะคะ บ้านที่อยู่ สิ่งที่เป็นพื้นฐานในชีวิต คนก็จะได้มาทบทวนในเรื่องนี้กันมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใครที่ อยากจะคิดเรื่องย้ายบ้านนะคะ ย้ายสถานที่หรือว่า ย้ายประเทศอะไรต่างๆ ก็ เหมาะนะคะ เพราะว่าเดือนนี้เนี่ยมันพลังงานมันค่อนข้างเสริมให้คิดนอกกรอบ ให้ทดลองอะไรใหม่ๆ ปลดปล่อยแบบ ตัวเองจากความคิด original เดิมของเราที่แบบ ความเชื่อเก่าๆนะคะ มันอาจจะมีเหตุการณ์ที่มาเปลี่ยนความคิดเราไปเลยนะคะ เอ้ยเราแบบ เคยคิดแบบนี้แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วอะไรแบบนี้นะคะ ก็ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองติดอยู่ในวังวนเดิมๆ ก็นี่เป็นเวลาที่ดีในการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ลองสิ่งใหม่ๆ ก็อยากให้ทุกคนได้ค้นพบเส้นทางนะคะที่ดีกว่าเดิม วันที่ 20 เมษายน ก็มีมุมที่น่าสนใจคือยูเรนัสนะคะ เซ็กไทกับโนด เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเปลี่ยนแปลงที่สร้างสรรค์ในชีวิตของเรานะคะ ก็อาจจะได้แรงบันดาลใจใหม่ๆที่นำคุณนะคะไปสู่เส้นทางที่ตัวเองไม่เคยคาดคิดมาก่อนค่ะ จะสังเกตว่าดวงดาวในเดือนนี้เนี่ยหลายๆดวงนะคะมีมุมสำคัญกับโหนดหรือเรื่องการงานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แสดงว่าเดือนนี้มันจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะคะที่ทำให้คนเนี่ยเริ่มทบทวนนะคะ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานเส้นทางชีวิตนะคะ การงานการเงินเนี่ย ค่อนข้างมากเลยนะคะ เนปจูนในแอรีสนะคะ 005 นะคะ โอ้ 5 ลิปดา ก็ดาวเนปจูนก็เดินหน้าตลอดทั้งเดือนนะคะ จะส่งผลให้ คนเราเนี่ยมีความฝันนะคะ มีจินตนาการนะคะ อยากจะทำอะไรนะคะ ทำให้แบบคนมีความมุ่งมั่น มีอุดมการณ์เยอะนะคะ อาจจะ มีเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไร เราจะอยากทำในสิ่งที่มันถูกต้องอะค่ะ สิ่งที่มันแบบเราเชื่อว่ามันดีมันถูกอะไรแบบนี้นะ คนก็จะเหมือนแบบแสดงออกในเรื่องของอุดมการณ์กันก็เหมาะที่จะทำอะไรที่ตามแรงบันดาลใจของตัวเองตามอุดมการณ์ของตัวเองนะคะ ก็พลังงานเขาค่อนข้างจะ โฟลว์นะคะ ต่อไปเป็น Pluto in Aquarius นะคะ ก็การเปลี่ยนแปลงระยะยาวนะคะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลง ของโครงสร้างทางสังคม Aquarius ก็เป็นเรื่องของการปฏิวัตินะคะ เทคโนโลยี IT การเปลี่ยนแปลงเชิงระบบนะคะ ก็อาจจะมีเหตุการณ์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับ สังคมนะคะ เทคโนโลยีนะคะ เกิดขึ้นในช่วงนี้ กฎหมายต่างๆ อะไรแบบนี้นะคะ โดยเฉพาะช่วงต้นเดือนนะคะ เพราะ Aries ค่อนข้าง เสริมพลังนี้นะคะ แล้วก็มุมเนี่ยน่าสนใจมากเลย 3 องศา 33 ลิปดานะคะ ก็ เป็น Master Number ในเรื่องของการ Create นวัตกรรมนะคะ Create อะไรใหม่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะได้เห็นเทคโนโลยีหรืออะไรต่างๆที่มันแบบว้าวๆที่เราไม่เคยเห็น ที่มันอาจจะเปลี่ยนโลกไปเลยนะคะ หรือว่าอาจจะได้ข่าว อะไรที่มันสั่นสะเทือนแบบในระยะยาวอะค่ะ คือโลกมันเหมือนแบบไปในอีกมุมนึงเลยอะไรแบบนี้ มุมที่น่าสนใจมีสิ้นเดือนนะ 30 เมษายนนะคะ พลูโตกับ ลิลิธนะคะ สแควร์กับลิลิธนะคะ ก็ เหมาะที่จะ ฮิวปมในใจของตัวเองนะคะ แบบบางคนอาจจะรู้สึก trigger นะคะในช่วง ปลายเดือนนะคะ ก็เหมาะที่จะเหมือนแบบ ทบทวนตัวเองนะคะ ที่ การเปลี่ยนแปลงตัวเองในระยะยาวนะคะ หรือว่าสิ่งที่ตัวเองเหมือนแบบอยากได้จริงๆ เป็นความต้องการอยู่ในจิตใจแล้วเราเหมือนยังไม่ได้ทำมันนะคะ ก็ช่วงปลายเดือนนะคะ เหมาะที่จะทบทวนเรื่องนี้ ต่อไปโหนดนะคะ เนี่ย retrograde ตลอดเลยนะคะ ทั้งเดือน หมายความว่าอะไรนะคะ หมายความว่า เราเนี่ยจะได้มันเหมาะกับการทบทวนเส้นทางชีวิตนะคะ ของเรานะคะ เรา จะทุกคนเนี่ยจะได้ย้อนมองกลับไปนะคะ ถึงการงานนะคะ เส้นทางชีวิตของเราว่า ที่ผ่านมามันเป็นยังไง เราทำได้ดีแล้วหรือยัง แล้วเราจะไปยังไงกันต่อนะคะ ก็เป็น เดือนที่ค่อนข้างเหมาะเลยนะคะ พลังงานเป็นแบบเป็นแนวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมองกลับไปในเรื่องของ ในเรื่องการงานนะคะ เรื่องเส้นทางชีวิตนะคะ ว่ามันตอบโจทย์ความสุขเราไหมอะไรแบบนี้นะคะ ก็ ต่อไป Lilith in Scorpio นะคะ ก็ จะเป็นเดือนแห่งการเผชิญหน้ากับเงามืดของตัวเองนะคะ เราก็อาจจะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราปรารถนาหรือว่าความลับหรืออะไรบางอย่างเนี่ยค่ะ ความต้องการที่เราซ่อนไว้เนี่ย มันจะรู้สึกมากขึ้นนะคะ ในเดือนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ การใช้ชีวิตทุกวันนี้มันยังไม่ align ไปกับ ความปรารถนาของเราเนี่ย ก็จะมีความ trigger นะคะ หรือว่าใครที่มีปมในใจนะคะ แล้วก็ ยังไม่ได้แก้นะคะ ก็จะมีการแบบ trigger โดยเฉพาะช่วงที่แบบต้นเดือนนะคะ พอพลังงานมันเข้าสู่ราศีพฤษภเนี่ย มันจะเริ่มโอเคขึ้นนะคะ มันจะเริ่ม grounding มากขึ้น คุณจะแบบเห็นอะไรได้ชัดขึ้นนะคะ ก็ให้ระวังเรื่อง emotional นะคะ การควบคุมอารมณ์ในช่วงต้นเดือนกันด้วยนะคะ แล้วก็ Chiron direct motion ตลอดเลย ก็คือเดือนนี้เหมาะกับการ healing นะคะ ใครที่เหมือนมีปมในใจอะไรนะคะ มีบาดแผลที่ต้องแก้ไขนะคะ ทางจิตใจก็ เหมาะที่จะเยียวยานะคะ ทั้งอารมณ์นะคะ ใครแบบ อารมณ์เสียหดหู่ อารมณ์ไม่ดีดูข่าวเยอะแล้วเศร้าอะไรเงี้ย ก็ เหมาะที่จะเหมือนหยุดพักแล้วก็ไป healing ให้ตัวเอง ก็ประมาณนี้เนาะ เดือนนี้ก็คือแบบว่าสรุปสั้นๆให้ ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวามากนะคะ ช่วงต้นเดือนเนี่ย 1-18 มันก็จะมีพลังงานที่มันมีความกระตือรือร้น มีแรงผลักดันสูงนะคะ แต่ว่าต้องหาจุดสมดุลนะคะ ระหว่างตัวเองกับคนอื่นนะคะ ส่วนช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนนะคะ ก็พลังงานก็จะค่อนข้าง grounding หนักแน่นขึ้น คนก็จะมีสติกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ จะโฟกัสในเรื่องของ การเงินและความสัมพันธ์นะคะ เหมาะที่จะโฟกัสในเรื่องของ asset นะคะ เรื่องของที่อยู่นะคะ การวางแผนการเงินในระยะยาวนะคะ ก็ เดือนนี้มันก็จะมีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ มากมายนะคะ แล้วก็ จุดที่มันต้องระวังก็คือให้ระวังเหมือน ความใจร้อนนะคะ การตัดสินใจที่มันรีบร้อนเกินไป ที่สำคัญเดือนนี้เนี่ยเหมาะกับการขยายเครือข่ายทางสังคมนะคะ การสร้างความมั่นคงทางชีวิต แล้วก็การเงิน ใช้เขาเรียกว่าอะไร ช่วงต้นเดือนเนี่ยเหมือนใช้ความสามารถใช้พลังของตัวเองเนี่ยใช้ออกไปนะคะ แบบ create ผลงาน นำเสนอผลงาน ทำงานนะคะ เพื่อที่จะ สร้างมันไปสู่ความมั่นคงในชีวิตในระยะยาว เพราะว่า Aries เนี่ยมันเป็นความแบบกระตือรือร้นนะคะ การแบบอยากทำอะไรใหม่ๆ มีความมั่นใจอยากกล้าแสดงออกนะคะ แต่ว่า Libra เนี่ยมันก็จะเป็นการเหมือนแบบถ่วงดุลเหมือนแบบ balance ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดือนนี้เนี่ยความสัมพันธ์ค่อนข้างเป็นเรื่องสำคัญนะคะ เราต้องแบบ balance ระหว่างตัวเองแล้วก็คนอื่นนะคะ หรือว่าการตัดสินใจบางอย่างเนี่ยมันอาจจะต้องเหมือนไม่ใช่ให้ตัวเองพิจารณาอย่างเดียว ก็คืออาจจะต้องใช้ ภาพรวมนะคะ เอาความเห็นของคนอื่นเข้ามารับฟังคนอื่นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น เดือนนี้ถ้าทำแบบนี้มันก็จะไปได้ค่อนข้างดี ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วก็รักษากายใจตัวเองให้ดีนะคะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปใหม่ที่กำลังจะ เกิดขึ้นนะคะ ในเดือนนี้ด้วยเนาะ ที่วางแผนไว้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนการเยียวยานะคะ ไครอนนะคะ แล้วก็ การสร้างแบบ balance ชีวิตอะไรแบบนี้นะคะ ก็ ยังทำไม่เสร็จ <laughs> เดี๋ยวจะแบบรีบลงให้ทันวันที่ 12 แล้วกัน ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ใครสนใจ พวก Product Service ต่างๆนะคะ ก็ สอบถามได้นะคะ หรือว่าดูได้ใน Instagram นะคะ Facebook นะคะ ตอนนี้เว็บไซต์กำลังอยู่ในช่วงปรับปรุงเว็บไซต์อยู่นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ